พวกเราเกือบจะจับเขาได้อยู่แล้วเชียว แต่ดันปล่อยให้เขาหนีไปได้ อีกไม่นานประกาศล่าค่าหัว Pietro อย่างเป็นทางการก็จะถูกประกาศออกมา แล้วก่อนที่มันจะเกิดเรื่องแบบนั้น พวกเราจะต้องจัดการเขาให้ได้ เขาเกือบจะตายเพราะมะเร็งอยู่แล้วเชียว มันคงจะดีเนาะถ้าเกิดเขาแบ่งเงินของเขาให้กับรุ่นน้องของเขาบ้างใช่ไหมล่ะ งั้นออกโตปุสก็คือคนที่ยื้อชีวิตฉันไว้ Killer Pietro สุภาพบุรุษนักฆ่าตอนที่สอง โอ้โห นั่นใครนะ นี่เขาทำงานอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย รูกระสุนที่ทะลวงผ่านสีข้างของฉันได้หายไปแล้ว และก็เซลล์มะเร็งที่คอยกัดกินชีวิตของฉันก็หายไปด้วยเหมือนกัน ฉันไม่ได้คิดไปเอง ฉันกลับกลายเป็นตัวฉันในวัยหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่ว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีทางจำฉันได้หรอก ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน เขาจะต้องเจอร่องรอยของ Pietro บ้าง แต่ว่า Pietro คนเก่าที่พวกเขากำลังตามหาตัวอยู่นั้น ไม่มีอยู่แล้วตอนนี้ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ฉันจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ นี่ฮาบินจะให้เงินแปดสิบล้านวอนเพื่อการพาณิชย์ของเขามาแล้วหรือยัง หืม ตอนนี้เงินในบัญชีมีเพียงแค่หนึ่งแสนวอนเท่านั้น เขาไม่มีเงินมากพอสำหรับค่ายาของแม่เขา เพราะงั้นแม่ของเขากำลังจะตาย <laughs> ใครจะไปสนกันล่ะ ถ้าเขาคิดจะบ่นแล้วก็ เขาควรจะอ่านสัญญาให้ดีๆซิ <laughs> พ่อครับผมหายใจไม่ออก พวกเรารีบออกไปกันเถอะ และนายกลับใช้หลุยส์วิตตองด้วยเงินนั้นอย่างนั้นเหรอ ต้องเป็นแก๊งอันธพาลแบบไหนกันเนี่ย <laughs> ไอ้บ้า อันธพาลที่แกพูดถึงเนี่ยเป็นหัวหน้าแกนะโว้ย แกอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ก็ได้ แต่ว่าเสื้อผ้าเหล่านี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ การใส่เสื้อผ้าหลุยส์วิตตอง แล้วก็โชว์นาฬิกาหรูของแก ในขณะที่พวกเขากำลังเซ็นสัญญาอยู่ จะทำให้พวกเขาหน้ามืด แล้วก็เซ็นสัญญา เฮ้ยพวกแก ไอ้พวกแก๊งอันธพาล พื้นที่นี้เป็นเขตปลอดบุหรี่ พวกแกไปสูบบุหรี่ข้างนอกได้ไหม อะไรนะ ไอ้โง่นี่เป็นใครกัน แกกำลังคุยกับพวกเราอยู่อย่างนั้นเหรอ และมีคนอื่นๆที่สูบบุหรี่นอกเหนือจากพวกแกไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าแกพูดไม่เพราะกับรุ่นพี่ของแกแล้วล่ะก็ แกจะถูกอัดน่วมเอานะ ไอ้เจ้าหนุ่มหน้าโง่ ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้เจ้าบ้า วันนี้พี่ชายของแกคนนี้เนี่ยกำลังอารมณ์ดีอยู่ เพราะงั้นฉันจะปล่อยแกไป แล้วก็อย่าหาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วล่ะ แกจะตายไวเอานะ ใช่แล้ว อย่ามัวมาเสียเวลากับเจ้าโง่พวกนี้เลย เฮ้ยแล้วทำไมแกถึงกล้ามาหาพวกเรากันล่ะ เดี๋ยวแกจะถูกอัดเอานะ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าเสียเวลาไปมากกว่านี้เลย และรีบๆจบมันเร็วๆเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้านี่เป็นใครกัน เขาไม่เคยได้ยินคำที่ว่ามารยาทคือลูกผู้ชายอะไรทำนองนั้นหรอ ไอ้ยนั่นมันมารยาททำให้นายเป็นลูกผู้ชายต่างหากไอ้เจ้าโง่เอ้ยฮ่าฮ่า ฉันจะแสดงให้พวกแกเห็นเอง ฉันจะแสดงให้พวกแกเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกแกไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่เมื่ออยู่ในประเทศเกาหลี ประเทศที่มีแต่คนที่เจริญแล้วเท่านั้น เฮ้ย ไอ้บ้านี่ยังพูดจาไม่ให้เกียรติพวกเราอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ วันนี้พวกเรามาฆ่าเขาจริงๆเถอะ เฮ้ย มานี่เด้ เข้ามานี่ อ้อ เฮ้ย นี่แกเป็นใครกัน แกไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นใคร แต่ฉันรู้ว่ามีดอันนั้นคือมีดอะไร มันคือมีดพก หา แล้วแกกำลังถือมันอย่างผิดวิธีอยู่นะ ถ้าแกถือมันแบบนั้นแล้วก็ เดี๋ยวแกก็ได้ตัดนิ้วตัวเองเข้าหรอก หา มันพูดอะไรของมันเนี่ย นี่แกได้แหกตาดูหรือเปล่า ว่าใครเป็นคนถือมันอยู่ฮะไอ้เวน ถ้าแกคิดจะแทงฉันจริง ๆ แล้วก็ แขนของแกคงจะไม่ยื่นออกมาข้างหน้าแกแบบนั้นหรอก เฮ้ย หุบปากซะ เฮ้ย โอ้ยโดนแทงแล้ว เฮ้ยฉันไม่ได้แทงแกหรอกนะ ถ้าฉันทำแบบนั้นแล้วก็ แกคงจะตายไปสามรอบแล้วแหละ กะกะแกแก นี่แกเป็นใครกันแน่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่าแกทำเรื่องผิดกฎหมายแบบไหนมาหรอกนะ แต่ว่าถ้าแกรู้ว่าฉันเป็นใครแล้วแล้วก็ เออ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 ไหลฉันไหลฉัน งั้นแกก็จะต้องตายอยู่ที่นี่ ไอ้หนุ่มหน้าโง่ เออเอ้ยเอ้ยกูกูกูกลัวแล้ว เฮ้ย ตอนนี้กางเกงของแกก็ใช้ไม่ได้แล้วละสิ อ่าอ่าว่าว่าไงนะ จงทำตัวดีต่อจากนี้เป็นต้นไป เงิน เจ็ดจุดหก พันล้านวอนของฉันหายไปแล้ว ฉันบอกพวกเขาว่าอย่าแตะต้องเงินนั่น ก็ได้ ในท้ายที่สุดแล้ว พวกแกก็มีค่าแค่นั้นแหละ นี่ฉันได้เงินทุนจากกลุ่มอันทรงเกียรติด้วยล่ะ โอ้ ดีเลย เธอคงจะดีใจมากเลยละสิ ฉันเติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้าอันทรงเกียรติ เป็นสถานที่ที่มีเพียงแค่สิ่งปลูกสร้างเล็กๆเท่านั้น และตอนนี้ ห้าสิบ ปีให้หลัง สโมสรอันทรงเกียรติ ได้ให้การสนับสนุนเด็กๆ ผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคขาดสารอาหาร มันได้กลายเป็นสถานที่ขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายอิทธิพลอำนาจของมันไปยังสถานที่ทางการเมืองจำนวนนับไม่ถ้วน โดยใช้ชื่อว่าองค์กรอันทรงเกียรติเป็นฉากหน้า และในเมื่อมันเป็นบริษัทที่ฉันเป็นคนคิดค้นขึ้น ฉันจำเป็นที่จะต้องจัดการถอนรากถอนโคนบริษัทนี้ซะ อะไรกัน นี่แกคิดจะมาจัดการฉันด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอ แกไม่ใช่เปียโต ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องพาใครมาด้วย ถ้ามีแค่แกเท่านั้น ฮ่าฮ่าพวกแกสโมสรอันทรงเกียรตินั้น ช่างละโมบโลภมากจริงๆ และถ้าเกิดว่าพวกแกเชื่อมั่นในตัวเปียโตแล้วแล้วก็ พวกแกก็จะตายเร็วกว่านี้ และใครจะไปสนกันว่าฉันจะตายเร็วหรือว่าตายช้า ฮ่าเราหยุดคุยและรีบทำให้มันจบๆเร็วๆเข้าเถอะ นายก็รู้ว่าการที่พวกเราจบมันเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเจ็บน้อยลงเท่านั้นใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่านั่นน่ะมันคำพูดสำหรับเด็กเท่านั้น ตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงดีนะ ฉันได้จัดเตรียมงานเลี้ยงไว้ให้กับแขกของพวกเราแล้วด้วยนะสิ ทหารรับจ้างแห่งวักหน้า เป็นบริษัทที่มีทหารรับจ้างประชาชนที่ดีที่สุดในเขตตะวันตก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แต่ฉันรู้ว่าไอ้เจ้าบ้านี่ไม่ใช่หนึ่งในสิบสองลูกศิษย์ของสโมสรอันทรงเกียรติ แล้วทำไมเขาถึงได้อวดดีขนาดนั้นล่ะ ไอ้เจ้าโง่นี่ พวกแกมัวทำอะไรกันอยู่ล่ะ แขกของพวกเราอ่ะกำลังรออยู่นะ ดูแลเขาให้ดีๆด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไปไม่ได้นะนี่มันอะไรกัน ทำไม ทำไมมนุษย์ ทำไมมนุษย์ถึงได้ สำหรับคนที่เตรียมงานเลี้ยงไว้ต้อนรับแล้ว มันค่อนข้างจะจืดชืดกว่าที่ฉันคิดมากไปหน่อยนะ นายไม่คิดแบบนั้นหรอหืม Codename Octopus ระดับ B บวก ความสามารถพิเศษ ความยืดหยุ่นทั่วทั้งร่างกาย อันดับหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ยูยิตสูในประเทศเกาหลี อ่ะเฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะ ปะ ปะ ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า งั้น กล้องวงจรปิดถูกทำลายอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ไม่มีร่องรอยในการใช้อาวุธด้วย ใช่ค่ะ ถ้างั้นก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้ นั่นก็คือปีเอโต้ เจ้าแก่นั่นยังคงมีชีวิตอยู่ แล้วก็เริ่มฆ่าคนของพวกเราแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่างไงแล้วค่าหัวของพีเอโต้ก็จะใกล้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะต้องได้ตัวเขาก่อน รายงานให้ฉันรู้ด้วยนะ เมื่อเธอเจอที่อยู่ของเขาแล้ว ไดได้ค่ะ หานี่มันอะไรกัน วันนี้พวกเราไม่ได้เปิดร้านนะ แล้วคุณมาที่นี่วันนี้เพื่ออะไรกัน คุณมีการประชุมกับพวกเราด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีเรื่องการประชุมอะไรนั่นหรอก แต่ว่าฉันมีความแค้นที่ต้องชำระ ความแค้นอย่างนั้นเหรอ หรือว่านายโดนกดดันเรื่องเงินอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นจำนวนเงินที่มากโขอยู่ ก็ประมาณ เจ็ดจุดหก พันล้านวอนนะ <laughs> ปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันคิดว่านายมีความเกี่ยวข้องกับปีเอโตแต่ต่อให้นายจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาก็ตาม นายจะไม่มีทางมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้ แต่ว่า นี่เขาเป็นใครกันนะ ทำไมเขาถึงรู้เกี่ยวกับปีเอโตได้ล่ะ ฉันมั่นใจว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของพวกเรา แต่ว่าพวกเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหมอนี่เลย นี่เขาวางแผนอะไรอยู่กันนะ หรือว่าเขาจะเป็นลูกชายที่พีเอโตแอบซ่อนไว้อย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่สิ งั้นหรือว่าลูกศิษย์เหรอ อืม ไม่น่าจะใช่เหมือนกันแฮะ พีเอโตทำอะไรตามลำพังเสมอ อืม ฉันให้โอกาสนายมีชีวิตรอดอยู่นะ เอาละ ฉันมีทางเลือกให้นายสองทาง ทางเลือกแรกบอกที่อยู่ของพีเอโตมาซะ แล้วนายก็ไปได้ และทางเลือกที่สอง ตายโดยการโดนยิงที่หัวในฐานะที่แกขัดขืนพวกเรา อืม ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันไม่ชอบทางเลือกทั้งสองทางนี้เลย อืม ไอ้เจ้าเด็กนี่ เออ นึกออกแล้ว มันยังไม่เคยมีใครที่มีชีวิตรอดไปได้หลังจากได้ยินเรื่องนี้ งั้นแบบนี้เป็นไง ทางเลือกที่สาม ก็คือฉันคือปีเอโตร โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ